รักสวัสดีค่ะ วันนี้เราทำเมนู ผัดเปรี้ยวหวานทะเลนะคะค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ มีกุ้งและปลาหมึกนะคะ ผักนะคะก็จะมีแตงกวาพริกหยวก แครอทต้นหอม หอมหัวใหญ่ และสับปะรดนะคะ มะเขือเทศค่ะมอคคารี่นะคะ แล้วเราก็ยังใส่เครื่องปรุงรสนะคะ เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ และ กระเทียมตำนะคะ ค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เราตั้งกระทะให้เดือดนะคะ เราก็ผัดกระเทียมนะคะลงไปนะคะ ค่ะ เราก็ผัดจนให้กระเทียมเหลืองนะคะ เราอย่าให้กระเทียมผัดจนกระเทียมไหม้เกินไปนะคะ มันจะขมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ค่ะ เราก็ผัดให้ พอดีนะคะ ไม่ต้อง สุกมากนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากถ้าวัตถุดิบ เราจะใส่ตรงผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่นแครอทนะคะ ผัดไปกับเนื้อสัตว์เลยนะคะ แล้วก็มอคคารี่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกสักครั้งนะคะ ค่ะ เราก็ใส่หัวหอมนะคะ ค่ะเราผัดให้เข้ากันเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ รสชาติและน้ำของผักนะคะ ลงไปผสมกับเนื้อสัตว์ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ใส่พริกหยวกลงไปนะคะแตงกวาค่ะ ค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะหน้าตาและสีสันน่ารับประทานไหมคะ ค่ะแล้วเราจะเติมปรุงรสกันนะคะ ค่ะใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ปรุงให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบลงไปแล้วเราผัดแล้วนะคะ เราชิมก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปรุงได้รสแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ เราจะใส่เป็นมะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดเปรี้ยวหวานทะเลค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทาน ไหมคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ จะต้องมีรสชาติเปรี้ยวและหวานนำนะคะ ค่ะ อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ และอย่าลืมกดติดตามครัวดอกรักด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ